ตอนนั้นอะ ยังนั่งหยิกนั่งขำกันเองอยู่เลย เพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่อยากดูแต่คือบางทีเวลามันไม่ได้ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งกลัวแบบ ดูแล้วมันไม่อินน่ะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังก็ได้แต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้ดีในหมอจิ
ใช่เฮ้ยรู้นี่มีแต่มีคนพิมพ์ให้ให้อ่านไปแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีหมอจิหมอจิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่แต่ว่าเหมือนใครบอกนะว่าเออก็อ๋อพี่ตองบอกพี่ตองบอกว่า ก็เล่นไม่ค่อยไกลตัวมากนะเล่นเป็นตัวเอง
ไกลอยู่เล่นเป็นหมอไกลดิโห
หมอผีไง
แค่หน้าตาดูฉลาดเฉย
ไอไอซีเนาะพี่พี่ว่าฟุกน่ารักหรือหล่อคะหรือปากแจ๋ว
ๆพูดดีๆนะชุดไลฟ์อยู่คนดูเยอะ
ฟุกหล่อครับผมฟุกหล่อ ฟุกหล่อฟุกน่ารักครับแล้วฟุกก็ปากแจ๋วฟุกคือฟุกคือทุกอย่างรวมกันเป็นหนึ่งเดียวครับผม
แสดงว่าดี
ดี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 
ปากเจ้า
หมอไกลแต่ปากแจ๋วเหมือนกัน คุณ
เออ
รู้จริงครับคุณได้ไปต่อ
เออ เพราะว่านี่
ไม่แต่ว่าอืม
ตอนแรกตอนแรกก่อนไลฟ์แบบวันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าผมมาจุกไลฟ์อะ จะมีคนแบบซื้อตั๋วไปไทเป ผมก็เลยมาจุกเลย แล้วบอกให้
มาจุก
มาจุก แล้ว
แล้วแล้วซื้อไหม
ซื้อเขาโพสต์ลง X ใน X
แต่อาชิเรากว่าหมอจินะคะ อาชิคือใครจูเหรอ
ใช่จู
คนที่พิมพ์มาชื่อบัว underscore ปิยพัฒน์ครับผมบอกว่าอาชิหล่อกว่า
บัวก็ เอาละ เอาละ
ชื่อบัวครับชื่อบัว underscore ปิยพัฒน์ครับผม
ได้ ได้เลย
ขี้ฟ้องมากเลยอะ
มาหัว
ไม่คือ ฟุกกับจูหล่อหล่อสูสีกันหล่อสูสีกันแต่ว่า จูจะดูดูสะอาดกว่าฟุก
เฮ้ยบ้ามีแต่คนบอกว่าผมอะสะสะอาดเหมือนแบบอาบน้ำมาแล้วร้อยรอบ
ความจริงในหนึ่งวันอาบน้ำก่อน
อ้าว
รอเล่นรอเล่นฟุกอ่ะพี่ฟุก พี่ฟุกรู้จักแต่บีบัวค่ะอ้าวแล้วมาเฉลย
<laughs> เราจะเลยและอ่านด้วยนะ
อ่าน หมายถึงฟุกสกปรกเหรอไม่ฟุกคือฟุกไม่ได้สกปรกครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วอ่ะมัน คือคนเราอ่ะคนที่ไม่อาบน้ำคือคนสะอาดครับผมถ้าใจเราสะอาดเราก็ไม่ต้องอาบน้ำครับคนที่อาบน้ำมีแต่คนสกปรกครับผม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่ตะกะไหนเนี่ย
ตะกะเวลาขี้เกียจอาบน้ำ
สะอาดแล้ววันนี้สะอาดไม่ได้ออกไปไหนสะอาด
ล้อเล่นนะทุกคนพี่ฟุกเป็นแมวติดมอม ติดแมวติดมอม
มาหมดแล้ว
คือติดติดคุกทรายแมวอย่างเงี้ยเหรอ
ละ จะติดคุกทรายแมวคืออะไร
เมื่อใจเราสะอาดเราก็สะอาดถูกต้อง
ไปเขาบอกประหยัดน้ำค่ะผู้ยังไม่อาบ
ใช่ทุกคนเดี๋ยวนี้ทั้งค่าน้ำค่าไฟเลยเดี๋ยวเราต้องประหยัด
ใช่ครับ
แต่อากาศอากาศแบบเนี้ยอาบเถอะ
ใช่ใช่ใช่
อากาศร้อนมาก
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียค่าไปหาหมอเนี่ยเพราะเป็นขี้กากนะครับ
แต่ แต่วันนี้ปุ๊กยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ
ใช่ยังไม่ได้อาบเลย
เห็นไหมบอกเราทุกคน
ย่างก็กำลังเมื่อกี้กำลังจัดชุดอยู่ไง
แล้วพี่อาบน้ำกี่ครั้งคะถ้าพี่ฟุกนะนะ ฟุกฟุกสู้ชุดไม่ได้บางวันชุดสองครั้งสองวันอาบที
ถึงว่าแหละมีกลิ่นอะไรเหม็นมาถึงนี่เลยงง
แหมมีกลิ่นอะไร เจอกันก็ชอบมากอดมาอะไรตลอดอะฟุกอะ
โอ้โห ตอนไหน
ฟุกฟุกชอบรังแกชูดครับทุกคน
อื้อหือวันหลังจะถ่ายคลิปไปเลย อัดเสียงตอนตีตอนตอนตีคอไว้อะ
แป๊บหนึ่งนะตอนตีคอนี่ใครตี ให้โอกาสอีกรอบ รัก สมแล้วที่เป็นเพื่อนกัน ฮะ ฟุกปากแจ๋วจริงค่ะเถียงไม่เคยชนะฟุกเลย แต่ฟุกก็ไม่ค่อยชนะชูดนะครับผม
ใช่ของพี่ชวนนี่มันต้องแบบ ทนมือทนตีนนะครับทนมือทนเท้าอุ้ยขอโทษพูดหยาบ
ฟุกเป็นคนหยาบคายครับทุกคน รับไม่ได้เลยคือหม่อมแม่ไม่ค่อยให้พูดคำหยาบไม่เคยได้ยินคำว่าคำไม่เคยได้ยินคำหยาบมาก่อนเลยพอได้ยินคำว่าตีนมันแบบ
ชูดเห็นหลวงหลวงพ่อชินจังไหมกล้าบอกกล้าสาบานไหมหลวงพ่อชินจังข้างบนเนี่ย กับหลวงพ่อมาริโอเนี่ย
สาบาน สาบาน
เรียกว่าเนาะเจะบูอะไรเนี่ย
ฟุกเขามีคนบอกว่าปากแจ๋วทั้งคู่เลยอ่ะ ใช่ครับผม
ก็ใช่ก็ถูก
ใช่ แต่คือ แต่คือทุกคนต้องมันอยู่ในมันอยู่ตรงพื้นฐานที่ว่าชูดกับฟุกสนิทกันนะครับผมถ้าเกิดไม่สนิทไม่กล้าพูดอะไรกันอย่างนี้นะทุกคนอย่าดราม่านะเวลาคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่ามาเพราะว่าคนที่มาดูผมก็คือชินกันระบบแล้ว
เอาจริงเหรอชินใช่ไหมทุกคนเชื่อไหมว่าฟุกเคยชูดกับฟุกเคยเถียงกันในไลน์อ่ะ แล้วฟุกพิมพ์ช้าใช่ไหมฟุกเป็นคนพิมพ์ไม่เร็ว ฟุกสู้ไม่ได้ฟุกเลยส่งไว้มาสู้แทน
<laughs> เฮ้ยอย่าไปบอกบอกเขาดิ
ส่ง ส่งไว้ก็ยังสู้ไม่ได้ก็เลยโทรมา
มันพิมพ์ไม่ทันอ่ะปกติไม่ค่อยแบบไม่ค่อยพิมพ์หาใครปกติจะโทรอ่ะ จะมีแต่คนโทรมาอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะพิมพ์แต่ละอย่างก็คือพิมพ์ช้า
ชินกับ สรุปใครชนะคือเอาง่ายๆนะทุกคนสิบสู้ถ้าเกิดสมมติเถียงสู้กันสิบรอบนะชูดให้ฟุกเลยครั้งเดียว
<laughs> ว่าลงบ้านใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพอฟุกมันจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะจะเริ่มสู้ไม่ได้ละเพราะว่ากลัวหนีก่อน เรามันนักเลงคีย์บอร์ดอยู่แล้วไง
<laughs> นักเลงคีย์บอร์ด
เรามันนักเลงคีย์บอร์ดอยู่แล้วไง
เออ
ไม่ดราม่าค่ะเพราะอยู่กับแฟนคลับตลอดฟุกทำไมฟุกทำแบบนี้กับพี่ๆน้องๆเขาอะ
ฮะ
ฟุก
เขาชอบไปตีกัน แหมแฟนคลับก็ปากแซบเถอะ
ไม่เป็นไรทุกคนชูจะปกป้องทุกคนเองทุกคนไม่ต้องห่วง พี่ชูให้เลือกฟุกห้าคนกับฟุกห้าขวบ ตอนนี้ฟุกก็ไม่ต่างอะไรกับห้าขวบแล้วครับตอนเนี้ย
<laughs> เตยชูดพูดดี
แต่ฟุกชนะจู ฟุกทำจูทำไม
ๆทำอะไรครับ ไม่ทำ ต่อยเลยต่อย
ฟุกวีนเก่งค่ะ
เนี่ยมีแต่คนบอกให้ผมต่อยเลยต่อยเลยสู้กันเอาตีกันตีกันตีอะไร
จริงเหรอฟุกฟุกวีนเก่งเหรอ
บ้าไม่วีหรอก
ฟุกชอบแอบหยิกหลังค่ะอ๋อชุดไม่แอบครับชุดหยิกเลย
<laughs> จริง
ชุดเคยทำฟุกหลังเวอร์ด้วยนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ่ะนี่อีกเหลือเอาไฟมาลนอ่ะ
ไม่บึ้มไงจำไม่ได้เหรอที่บึ้มใส่อ่ะ
อ๋อบ้า
ไม่ใช่
อันไหนวะ อ๋อตดเหรอ <laughs> ทุเรศมากอ่ะ
หลังเวอร์เลย
เขาเคยชอบเขาชอบบอกตดอัดหลังกับตดอัดขาผมครับ
หลังเวอร์เลย
ทุกคน
หลังเวอร์
เออ
ฟุกบนเก่งอ่ะแต่ถ้าเกิดเรื่องบนเก่งชุดไม่เถียงครับ ไม่มีอะไรแก้ตัวให้ทั้งนั้น แฮชแท็ก save แฟนคลับชูดขอวิงวอนต่อสังคมนะครับผมว่า คือน้องชูดเป็นคนแบบนี้ครับทุกคนโปรดเข้าใจน้องชูดด้วยแต่ว่าน้องชูดเขารักทุกคนนะครับ
ขมคออ๋อไม่ขมครับ ตดอ่านขมคอขมคอไม่ไหวเขาบอกขมคอไม่ไหว ก็คือถ้ามีคอนคือถ้าใส่คอนแทคเลนส์อยู่ก็คือคอนแทคเลนส์ปลิวหายไปเลยอะเวลาพี่ชูทำอะ
ไม่ไม่ ก็คือถ้าเกิดฟุกเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วหัวเปียกก็คือหัวแห้งผมแห้งเลยอะ
<laughs> อันนั้นตดอันนั้นตดหรืออะไร
เฮอริเคน ถ้าไม่รักกันจริงทำขนาดนั้นไม่ได้ ใช่ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมาถึงไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาถึงจุดนั้นได้ยังไง
จริง
พี่ชูเคยโดนฟุกเทควันโดใส่ไหม
ตอบเร็วๆที่คิดนานเกินเนี่ยมีพิรุธละอันเนี้ย
ไม่ค่อยไงไม่ค่อย
ไม่ค่อยโดนหรือคือคืออะไร
ไม่ไม่ค่อยโดน พี่ไม่ค่อยโดนแต่ว่าคนที่โดนจะเป็นพี่ตอง
อ่ะสรุปว่ามี จุ๊บแจงของครับ
แต่ แต่ฟุกแต่ฟุกชอบฟุกชอบตีตรงนี้ครับฟุกชอบตีหลังคอชูด
แหมชูชอบดึงผมครับ
เขาเรียกว่าแบบเอ็นดู เล่นแบบเอ็นดู
งี้เลย
แป๊บนึงนะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก่อนเริ่มรำคาญละ
ขอ
มา น่ารำคาญกว่าเดิม เอาดอกไม้มั่งดีกว่าเอาดอกไม้มั่ง
หน้าเหมือนอยู่นะเนี่ยไม่ต้องใส่รอเอาออกสิ ใส่อยู่ปะเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้มีช็อตมีช็อตหนึ่งเว้ยใส่เอฟเฟกต์นี้ใช่ป่ะหน้าหันหน้าข้างเนี้ย นึกว่าที่เชียร์
ก็พี่น้องกัน ก็ทรงใหม่ของพี่เชียร์ก็ผมสั้นไงเหมือนเลย
อ่าใช
เหมือนแบบเหมือ่นเลย
แต่หนูอะอยากโดนนะคะอ๋อน้องบีบัวอยากโดนฟุกเทควันโดใส่เหรอครับ
เออหลังๆแบบพี่ต่อยหนูหน่อยค่ะแบบเวลาเจอน่ะเฮ้ยไม่ได้แบบทำอย่างนั้นไม่ได้คนมันเยอะบอกไปแล้ว
ตัวก็เล็กยังไปถึงพี่แพมบางทีมันอยู่ในจุดที่ถ้าเกิดว่าเรายอมเราก็ต้องเป็นฝ่ายโดนไปตลอดพี่แพมนึกออกปะ เหมือนนั่งดูคนตีกันแบบกระจกสะท้อน
แล้วดอกติดหัวติดหูเหมือนกันด้วย
ต่อ เชียร์ร่างสองเลย แต่วันนั้นตลกมาก <coughs> ล่าสุดที่เจอกัน จะเข้ามาดึงผมชูดแต่ว่าชูดรู้ไงว่าออกไปมันร้อนแน่นอนก็เลยยังไม่อาบน้ำไม่สระผมไม่ได้สระผมออกไปมันจับปุ๊บ
โอ้โห
ไม่ได้สระผมเหรอ
หัวมันมาก หัวมันมากแบบ
ก็มันร้อนกลับมาก็ต้องสระผมใหม่ประหยัดน้ำ รู้ไหมว่าทุกวันนี้หน้าแล้งเนี่ยเขาไม่มีน้ำใช้กันขนาดไหน
แฝดกัน
ฮะฟุก
ก็เรามีเราก็ใช้หน่อยเถอะมันสกปรกเวลาเจอคนอื่นเนี่ย
ภาพแรก ที่
ก็ถูกของเขา
ที่ฟุก
อ่อน
ถ้าภาพแรกที่ชูเจอฟุกคือฟุกผมยาวตอนนั้น แล้วก็งงว่า อีนี่เขาเพื่อชีวิตอะไรขนาดนั้น
<laughs> มันเป็นสไตล์
มีใครทันไหมมีใครทันฟุกผมยาวไหม
ไม่มีอ่ะ
ทุกคนแล้วแล้วแรกๆคือ ตอนที่แบบยังไม่ได้สนิทกันนะตอนที่แบบ ทำเขาเรียกทำเวิร์กช็อปด้วยกันอะเจอกันแรกๆอะไรเงี้ย ทุกคนจะมีความคิดเดียวกันเลยว่า อีนี่เขาพูดจาอะไรอะ อีนี่เขาเขาออกเขาเขาชอบแบบออกผิดช่องอะไรเงี้ยแต่สักพักคุยไปคุยมาคืออ๋อพวกเดียวกัน
ผมติดตลกไงครับผมติดตลกไงแบบซีเรียสเห็นใครซีเรียสไม่ได้ไม่ชอบ
หล่อไหมตอนฟุกผมยาว
ขอบคุณครับ
ยุคนังหาคารวะ
เฮ้ย นางหาเลยเหรอ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
กลับไปไว้ผมยาวไหมล่ะโอ้โหทำงานอยู่ฮะทุกคน
ผมยาวมาแนวอินดี้ผมสั้นมาแนวปากแจ๋วปากแจ๋วตั้งแต่ผมยาวแล้วครับผม โอ้ยฟุกวันหลังมาเปิด มาเปิดบล็อกกันมั่งดีกว่าเดี๋ยวว่าจะไปซื้ออยู่
ได้เลยนี่ผมมีตัวนี้แล้ว
มีพวมีพวงกุญแจยัง
กุญแจอะไรล่ะ
เบไอ้คลายเบบี้พวงกุญแจนะเป็นรุ่นพวงกุญแจ
อ๋อไม่มีไม่มียังไม่ได้เลย
หมด restock ก็หมดไม่ไหว
หายากนะ
สู้ไม่ทัน
เอออยู่ดีหายาก หายากเฉย
รอฟุกผมเกลียน ได้เดี๋ยวชูจะไปเอาแบตเตอเลี่ยนโกนให้ตอนหลับนะครับ
ตลกแล้วชูด
ฟุกเผลอเรียกนะ เมื่อกี้เผลอเรียกชูดป่ะ
ใช่
เนี่ยทุกคนเห็นไหมความความจริงมันค่อยๆปรากฏ ชูดคือที่เห็นยิ้มอย่างเงี้ยทุกคนข้างในชูดอะ มันเจ็บมันร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ทุกคนเคยเห็นคนที่แบบโดนแกล้งบ่อยๆจนมันเป็นปมป่ะ
อันนี้ซ้อมละครอยู่เหรอหรืออะไรทำไมได้หลอกยาวจังเลยแล้วก็บทดีเหลือเกิน
คือ คือแบบทุกครั้งอะเวลาชูดเจอฟุกอะชูดต้องแกล้งทำเป็นยิ้มแต่ว่าข้างในชูดมันสั่นมัน panic ไปหมดอะทุกคนมันแบบมันกลัวแบบเอ้ยเราจะโดนอะไรไหมวันนี้เราจะโดนอะไรไหม
ชูดเดี๋ยวเขาตัดลง
ล้อเล่นทุกคนล้อเล่นล้อเล่นคัดคัดล้อเล่น ล้อเล่น
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาตัดแค่นั้นนะ
ทุกคนอย่าไปตัดนะเดี๋ยวฟุกดูไม่ดีนะไม่อยากทำลายน้องนางอ้อม
ไม่ตันหรอกไม่ตันหรอก
พี่ฟุกเก่งนะคะปากเจ๋วขนาดนี้ยังโตมา
เอ้ยอันนี้ใครพูดอะชื่ออะไรบอกมาดิ
ให้บอกไหมไม่บอกดีกว่า
บอกมาเลยไม่ว่าอะไรหรอก
อ่องฟุกจะเต็มมาบีบัวคนเดิมครับผมคนดีคนเดิม
อ่าได้เจอกัน
แรกๆพี่ชูดหลังๆจะขึ้นไอแล้วคือทุกคนถ้าเกิดมีหลุดอะไรมาทุกคนไม่ต้องไอ้นี่นะเพราะว่าปกติก็เล่นกันแบบนี้อยู่แล้วชูดไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว บทละครชีวิต
จำได้เหรอจำได้ครับ
ฟุกกับพี่ชูดเล่นเรื่องอะไรด้วยกันครับเล่น My Dream ครับผม
อ่า
คือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะแค่เรื่องเดียวแต่ว่าคบกันมาถึงทุกวันนี้เก่งมากเลยนะ
เราเป็นสปีชีส์เดียวกันนะ
พี่ฟุกตอนเป็นพี่ดีว่าไงครับ
เอามุงมิงขอบคุณครับ
ตื่นได้แล้วไอ้ตัวเล็ก
ชูดไม่ต้องพูดแล้ว เราเปลี่ยนเรื่องไปเป็นคุณได้ไปต่อดีกว่า
ไม่ทุกคนแต่ว่าตอนก็ไม่แปลกเลยที่จะสนิทกันมาจนถึงทุกวันเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบ แทบจะอยู่ด้วยกันทั้งแบบเจ็ดวันทั้งแบบเป็นเดือนเลยนะ
ใช่
คือทุกคนในไมดีมทุกวันนี้ก็ยังสนิทกันอยู่นะทั้งชูทั้งฟุกทั้งแอนนาทั้ง
ใช่นั่นนะ
แอลฟาอะไรเงี้ย ก็ยังสนิทกันอยู่นะ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องแรกของหลายๆคนด้วยแล้วก็ มันเวิร์กช็อปด้วยกันอยู่ด้วยกันเจ็ดวันตลอดทุกคนก็ถึงขนาด อย่างชูกับฟุกเนี้ยไม่มีคิวถ่ายวันนั้นแต่ชูกับฟุกก็ยังไปกองนะ
อ่าไปกินข้าวฟรีครับ
ใช่ไปกินข้าวฟรีมันเป็นวิธีประหยัดอย่างหนึ่งครับผมเพราะว่า
ไม่มีตังค์
วันหนึ่งเนี่ยงบข้าวกองเนี่ยมันจัดมามันไม่หมดอยู่แล้ว <laughs> ชูก็เลยไปชูกับฟุกก็เลยไปกินข้าวฟรีแล้วก็ห่อกลับด้วยเอาเตรียมถุงร้อนไปด้วย
เก่งนะ
น้องเบสยังเจอไหมอ๋อเบสเบสเบสไม่ค่อยได้เจอครับเพราะว่าเหมือนเบสติดเรียนด้วยพวกชูที่เจอกันบ่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียนจบกันแล้วไง
อ่า
แล้วเบสก็น่าจะเรียนมสวมันน่าจะหนัก จุดเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมดีขึ้นครับดีขึ้นครับก็ มีน้องรักเพิ่มใหม่คนหนึ่ง
นะ น้องรักว่ะ
ขอวิธีเอาชนะ
วิธีไหนหมายถึงอะไร
ขอวิธีเอาชนะฟุกหน่อยค่ะ
ไม่มีทางอะฮะ
ใช่ ชูแกแสดงละครเก่งเนาะ อันนี้ชมใช่ไหมครับ
พี่ฟุกง่วงไหมคะเริ่มนิ่งแล้วอ๋อพูดไม่ทันครับไม่ได้ง่วงครับแต่พูดไม่ทัน
คิดถึงไมดีมเลยพี่ชูด ก็คิดถึงนะ ตอนนั้นมันก็สนุกจริงๆแหละ
พี่เคยไปหาใครที่ไหน
หมายถึงชีวิตตอนนั้นนะ
เจอเพื่อนใหม่นะแบบเพื่อนใหม่ๆเยอะ
เพราะ ใช่
แล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องแรกด้วยทุกคนก็ ตื่นเต้นนะอะไรหลายๆอย่างครั้งแรก หลายๆครั้งครั้งแรกหลายๆอย่างอะ
พี่ฟุกเป็นงี้กับทุกคนปะคะ ก็ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เป็นทุกคนเลย
แต่แต่เหมือนแต่เหมือนก็เหมือนน่าจะเหมือนทุกๆคน
กับผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่เหมือนทุกๆเหมือนทุกๆคนแหละที่แบบจะรู้ว่าเออมันจะกับคนนี้ได้ประมาณไหนคนนี้ได้ประมาณไหนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ ไม่ได้แบบนี้อยู่แล้วครับ
ตั้งกล้องตรงๆช่วยทีอันนี้ก็ตั้งตรงไม่ตรงตรงไหน ไม่ตรงหรอ
จุดอ่อนอ๋อใช่ครับจุดอ่อนของฟุกคือชูดครับผม
ไม่จริงเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแบบชอบหรือว่าอะไรนะเถียงไม่ทัน
ไม่ตรง เออเถียงไม่ทันอย่าพิมพ์ไลน์มาอันนี้คือจุดอ่อนผมในการพิมพ์ พิมพ์ไลน์เนี่ย
ฝากบอกฟุกนอนเถอะมัมหมี่บรูด้าจะตาจะปิดแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปธุระต่อเลยมีธุระ
เออลืมเลยว่าบินวันไหนนะ
บินมันศุกร์
วันศุกร์วันนี้วันจันทร์
ขอบคุณครับ
ไปสอนจูเนียร์หน่อยเถียงไม่ทัน เรื่องแบบนี้มัน
มันมันมาตั้งแต่เกิดครับ
แปลกๆมันต้องมันต้องใช้การสะสะสมประสบการณ์นะครับผม
<laughs> อ๋อเออเออต้องใช้การสะสม
ใช่
ใช่ ต้องอยู่กับคนแบบนี้เยอะๆฮะ
แบบไหน แบบไหนนะ
แบบแบบพูดเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย
คำมันแปลกๆใช่ครับคำมันแปลกๆครับผมแต่ไม่เป็นไร
แบบ
ชูดไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าชูดอยู่กับฟุกได้ก็ไม่มีอะไรต้องซีเรียสแล้วครับผม
ฝันดีครับฝันดีครับทุกคนคนจะไปนอนกันแหละ
ขอบคุณครับไปไปนอนกันเถอะครับไปนอนกันเถอะครับแต่ว่าเดี๋ยวชูดนั่งคุยแป๊บนึงใครจะอยู่คุยก็ได้นะขำ
เออเดี๋ยวไปนอนละ
ๆสังคมหล่อหลอมใช่ครับผม
ใช่แต่พี่ชูดหล่อหลอมหล่อหลอมสังคมนะครับอย่าลืมนะครับทุกคน โอ้ยขอบคุณครับอาโมมิง
ยังไงนะ
คนอื่นก็อาจจะสังสังคมหล่อหลอมให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าพี่ชูดอะหล่อ
อืม แต่ว่าหล่อหลอมสังคม
หล่อหลอมสังคมให้เป็นให้เป็นแบบพี่ชูดอะ
แหมถ้าเกิดว่าไม่ชอบสังคมตรงนั้นก็คงไม่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ทุกคนคิดเอาเอง ทุกคนคิดเอา นะครับผม อยากให้เจอพี่จูนเจออยากให้เจออยากให้พี่เจอจูเนียร์
อืม
ถ้าเกิดเจอก็น่าจะรู้ว่าชูอยู่ฝั่งใครนะ
อาจจะมาอยู่ฝั่งผมก็ได้
ฝันไปเหอะ
อ่าชูดถ้าได้เจอนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
เอาอีกแล้วทุกคนเขาเขาเรียกชูธรรมดาอีกแล้วชูไม่โอเคอะ
ชูดเดี๋ยวเขาตัดลง
เอาอีกแล้วทุกคนไม่ทุกคน คือชูกับฟุงไม่ได้ห่างกันเยอะนะ ก็เลยแบบแล้วมันสนิทกันมากๆแล้วแล้วทำไมต้องแล้วทำไมต้องแก้ให้ทุกครั้งเลยวะ
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ต้องแก้ก็ได้ บอกเอ้ยพูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นนะทุกคนไม่ได้มีอะไรนะฟุกจะเรียกชูเรียกอะไรมันสนิทกันมากๆก็เลยชูไม่ได้ซีเรียสเลยนะทุกคน
ไม่เป็นเรื่องปกตินะครับที่ผมเรียกเงี้ยถ้าเรียกพี่เนี่ยคือ
แปลก
แปลกละอันนี้คืออาจจะทะเลาะกันได้อาจจะทะเลาะกันแล้ว
ๆคือถ้าเกิดฟุกถ้าเกิดฟุก ฟุกเรียกเรียกพี่ชูนเมื่อไหร่ชูจะเดินเข้าไปจับไหล่ฟุกแล้วบอกฟุกเป็นไรทำอะไรให้ไม่ไม่พอใจหรือเปล่า มีอะไรบอกกันได้แบบบางทีอาจจะไม่รู้ตัวบางทีอาจจะแบบเอ้ย เราพูดจาอะไรไม่เข้าหูฟุกหรือเปล่าพี่พูดจาอะไรไม่ดีหรือเปล่าบอกได้ เรียกพี่นี่แปลกละ จริงห่างกันวันเดียว ไม่มันแหมมาเอาวันเกิดวัน่ได้ไงเอาปีเกิดสิ
นะพี พี่เกิดสิ
ฟุกเคยช็อตพี่เชียร์ปะ ไม่เคย
โอ้ยไม่ กล้าครับ วันนั้นเคยเคยไปผมเคยไปนอนบ้านเขาอยู่นะบ้านพี่ชูดอ่ะตื่นมาตกใจ
ไม่กล้า ใช่มีมีรูปด้วยปะรูปที่พี่ถ่ายปะ
เออแต่หายไปแล้วเครื่องนั้นนะเครื่องนั้นมันเจ๊งไปแล้ว
ใช่ปะ
ใช่
ทุกคนรูปเด็ด สะใจมากรูปนั้นนะแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เอ็งทำตอนตีเผลอ
เจไปทำไม่ได้ไปทำอะไรไว้คือฟุกวันนั้นไอ้นี่ไงฟุกมานอนที่บ้านแล้วตื่นลงมาแล้วเจอที่เชียร์ป่ะ
ใช่ตกใจ
ทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอาจจะเคยรู้จักที่เชียร์หรือว่าอะไรนะ น่าจะเคยเจอไหมน่าจะรู้จักไม้หมอนเนอะหมาสามขาของชูที่เพิ่งเสียไปอะ ทุกคนเชื่อไหมว่าไม้หมอนนะจริงๆไม้หมอนไม่ชอบผู้ชายนะ หมายถึงว่าแบบไม่ค่อยถูกกับผู้ชายนะแต่ไม้หมอนอ้อนฟุก
เออ งงเหมือนกัน
งงมากเพราะว่าแอลฟาเคยเคยเอาขนมให้ไม้หมอนใช่ป่ะ ให้เสร็จปุ๊บแล้วพอขนมหมดปุ๊บจะไปลูบมันจะโดนไม้หมอนกัด แต่ฟุกไม่โดน
เข้ามาสะเงาะสะแงะที่ขา
เออเข้ามาอ้อนฟุกเอาหน้ามาซบฟุกชุดงงเลยอะ ไม้หมอนเห็นฟุกเป็นชูดหรือเปล่าไม่ไม้หมอนมันน่าจะเห็นเพื่อนในปากฟุกอะครับมันเลยเข้าไปอ้อนเข้าไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ชูด เอ๊ะ
ลองไลฟ์เวทีมวยแข่งกันปากแจ๋ว
เออไลฟ์ที่ลุมพินีไหมล่ะงั้นอะ
เอานวมปะ ทุกคนแต่ว่าคือรูปอันนั้นมันรูปอันนั้นมันไม่ดีทุกคนอย่าเลยมันเป็นความสะใจของชูดคนเดียวกับคนรอบตัวที่รู้จักฟุกแบบพวกแอนนาอะไรเงี้ยทุกคนชอบมาก แต่มันหายไปแล้วทุกคน
ดีแล้วครับให้ให้มันแบบเผาทิ้งไปเลยยิ่งดีสรุปทุกคนอื่นมีทำไงตลก
เออหรือไปถามหาแอนนาไหมแอนนามีใครเก็บไว้หรือเปล่าแต่คนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเก็บนะ พี่ตอง
ตอง พี่ตอง
อยากชมด้วยทุกคนอย่าเลยรูปเดี๋ยวทุกคนจะดราม่าใส่ชุดมันเป็นรูป ไม่เหมาะสม
พับไฟต่อยๆกันเลย ไปแล้วพี่ชูดชูด เจอกัน
แหมเรียกพี่ชูดชูดแหม
ไม่ได้
ทนทนเรียกพี่ชูดได้ไม่กี่ครั้งหรอก
คนเยอะ ไปนอนแล้วเดี๋ยวไปนอนจริงละทุกคนฝันดีนะครับ
มาไลฟ์กับฟุกบ่อยๆได้ครับผมถ้าเกิด
ได้
เวลาตรงกันนะ
อืม
ได้ครับผมโอเคครับบ๊ายบายบายฟุกจัดกระเป๋าดีๆเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับผม
ขนลุกไหมขอบคุณครับเนี่ย
ขอบใจ แต่วันหลังไม่ต้องนะ
ไม่เป็นไรก็มีแค่วันนี้เท่านั้นแหละที่จะอวยพรอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้เจอกัน
มาเปิดกล่องกันได้เลยครับเดี๋ยวเอาไว้จะเปิดมาเปิดนะ
ดีครับ
เอาไปสิ
โอเค
เฮ้ย
แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวน้ำร้อนราดเลย
เฮ้ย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 